คลิปนี้เราพามาพักที่อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ เป็นที่พักและลานกางเต็นท์ วิวหลักล้าน สัมผัสวิวภูเขาโดยรอบเกือบ สามร้อยหกสิบ องศา มีหมาอลาสกันชื่อน้องถั่ว กับแมววัวขี้อ้อนชื่อน้องเจสซี่ ไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยว
เจสซี่ เป็นทาสมันแล้ว
ตกกลางคืนกินหมูกระทะดูดาว กับตอนเช้าชมทะเลหมอกที่จริงใจ ที่มองมุมไหนก็สวย พร้อมอุณหภูมิ สิบสอง องศา กับที่นี่ภูทะเลหมอก ปอกุ๊โจ๊ะ เชิญมาเที่ยวพร้อมกับเราได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ภูทะเลหมอก อำเภอม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะคะ จะไปดูทะเลหมอก สามร้อยหกสิบ องศา ว่าจะสวยแค่ไหน แต่เขาว่าตอนกลางคืน
เลี้ยวขวา
มันจะหนาว หนาวมาก แล้วก็ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยก็จะเห็น เอ่อ ยอดดอยของดอยอินทนนท์ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
เราเริ่มออกเดินทางจากอำเภอเมืองเชียงใหม่ ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร ใช้เวลาร่วม สาม ชั่วโมง พอมาถึงแยกดอยอินทนนท์ ให้เลี้ยวขวา ขับตรงขึ้นดอยมาเรื่อยๆจนถึงด่านตรวจที่สอง ก่อนจะถึงยอดดอยอินทนนท์ เก้า กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายไปอำเภอแม่แจ่ม ขับตรงไปตลอดใช้ระยะทางประมาณอีก ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรถึงอำเภอแม่แจ่ม ตลอดเส้นทางเป็นป่าเขา ถนนดี ทางปูนและลาดยาง แต่ค่อนข้างแคบ รถทุกชนิดสามารถขับมาได้ แต่ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวัง และใช้ความเร็วต่ำ สักพักใหญ่ขับถึงตัวเมืองแม่แจ่ม จากนั้นขับออกจากตัวเมืองใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงจุดลานกางเต็นท์ ตลอดเส้นทางซ้ายและขวาจะเห็นวิวภูเขาที่สวยงามกับอากาศที่เย็นสบาย คุ้มค่ากับการเดินทางเป็นอย่างมาก ด้านขวาจะเห็นป้ายบอกทางลงและขึ้นภู จะเป็นทางดินที่มีแค่ช่วงนี้เท่านั้น
ก็ขับรถจากตัวเมืองเชียงใหม่ใช้เวลาประมาณร่วมสามชั่วโมง เส้นทางก็จะมีทั้งขึ้นลงเขาคดเคี้ยวไปมา มันเลยทำให้ใช้เวลานานนะครับ ขับรถก็โหดพอสมควร แต่ก็มาครับได้วิวแบบนี้ก็ถือว่าหายเหนื่อยอีกแล้ว เขาบอกว่ามีหมอกนะ ช่วงนี้มาลุ้นดู คือหมอกแต่ละที่เนี่ยบางที่ก็ต้องวัดดวงดูนะครับ ถ้ามีก็คือมีเหมือนกันหมดทุกที่ แต่ถ้าไม่มีก็คือไม่มีหรือมีประปราย เดี๋ยวลองมาดูตอนกลางคืน ว่าอากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ภูทะเลหมอก ปอกุ๊โจ๊ะ ตั้งอยู่ที่บ้านแม่หอย ตำบลแม่นาจร อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ เป็นจุดกางเต็นท์และที่พัก ชมทะเลหมอกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในอำเภอแม่แจ่ม มีบริการกางเต็นท์ล็อกละ สามร้อย บาท เช่าแคร่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เช่าเต็นท์กางบนแคร่ หกร้อย บาท บ้านหลังเล็ก หกร้อย บาท มีอาหารตามสั่ง หมูกระทะ เครื่องดื่ม โจ๊กหมู อาหารแห้ง และกาแฟสดไว้บริการด้วย
ตอนนี้เดี๋ยวพาไปดูที่ห้องที่เราจองนะครับ เป็นห้องคืนละหกร้อยบาท เป็นห้องพักมีแค่สี่หลังนะครับ ของเราได้เบอร์หนึ่งศูนย์สี่คืนละหกร้อยบาท ก็จะมีที่นอน ที่นอนหมอนผ้าห่ม มีน้ำดื่มให้สองขวด มีมุ้ง เป็นแบบห้องพักกระโจม ด้านหลังเปิดมา ก็จะเป็น จุดนั่งกินหมูกระทะ แล้วก็ข้างห้องก็เป็นวิวแบบนี้เลย นี่ครับ มีแค่สี่หลังเท่านั้น
ห้องน้ำจะมีอยู่สองจุด ด้านบนและด้านล่าง
มีคนเก็บตังเข้าห้องน้ำเหรอ เมียเมียเมีย เมียเมียเมีย น่ารักนะ ร้องตอบด้วย ไงลูก เมียเมีย
ห้องน้ำจะแบ่งแยกชายหญิง มีอ่างล้างหน้า โถส้วม โถชักโครก น้ำแบบตักอาบ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น แนะนำให้อาบก่อนห้าโมงเย็นเพราะน้ำเย็นมาก
เจสซี่มันขี้อ้อมเลยเนี่ย ขี้อ้อมกว่าไอ้ถั่วอีก
เจสซี่ เจสซี่อ่ะ อืม ตื่นมาหิวเลยเจสซี่ อืมค่อยๆกินลูก เรียบร้อยครับ โดนมันตกแล้ว เป็นทาสมันแล้ว ตรงนี้ก็คือลานกางเต็นท์ด้านล่าง ซึ่งมีหลายจุด หลายที่ให้กางเลือกได้ตามความเหมาะสมเลยนี่ริมหน้าผานี่ กางได้เลยนะครับ แบบนี้ เนี่ยครับ ด้านหลังก็เป็นภูเขาเลย โอ้ พื้นที่ลานกางเต็นท์เยอะมากครับ ชั้นบนชั้นล่าง เยอะครับ ริมภูเขา ห้องน้ำมีสองฝั่ง ตอนนี้ แดดร่มแล้วครับ พระอาทิตย์ ลับ ริมเขานี่ไปแล้ว ตรงนี้ร่มแล้ว อากาศ เริ่มเย็น เริ่มฟิน เริ่มชิลขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้โห ควรค่าแก่การ ขึ้นมาพักผ่อนจริงๆครับที่นี่ ภูทะเลหมอกปอกุ๊โจ๊ะ แนะนำนะครับใครคลิปใครดูคลิปนี้อยู่ ก็ลองตามกันขึ้นมาได้ครับ ไม่ผิดหวัง แล้วคุณจะรู้สึกฟิน ชิลเหมือนผม กับเหมือนเราสองคน ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าๆนะครับบรรยากาศที่ ภูทะเลหมอกปอกุ๊โจ๊ะ นี่ครับ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า แสงดาวแสงตะวัน แสงจันทร์มาเยื่อมมาแทนนะครับ นี่บรรยากาศ นี่คือฝั่ง มุมด้านขวาภูเขาฝั่งด้านขวานะครับ ส่วนด้านซ้ายนี่ก็จะอยู่อีกตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ
หรือว่ามันจะ
นี่ครับบรรยากาศมุมภูเขาฝั่งด้านซ้าย ตอนนี้นักท่องเที่ยวห้องพัก ก็เต็มแล้วครับสี่หลัง ส่วนจุดกางเต็นท์ก็ มีเพิ่มขึ้นมา ด้านล่าง ก็มีประมาณสองเต็นท์สามเต็นท์นะครับ ตรงนี้หนึ่งเต็นท์ของ พี่ไบเกอร์ โอเค บรรยากาศตอนนี้อุณหภูมิเย็นลงเรื่อยๆ ชิลและฟินมาก คุ้มค่าหายเหนื่อย เดี๋ยวรอเวลาหมูกระทะกัน อื้อหือ
อุ๊ยหนาว
ที่หนึ่งครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวรอให้ อะไรนะ เตา
เอาเตานะครับแล้วก็
อันนี้ไว้ที่ไหน
เบียร์เบียร์มาเพิ่มด้วยเลยครับ
คุณค่ะ
เบียร์มาเพิ่มหน่อย
ครับผม
จอมปลอมนิดหน่อยครับ
โอเคร้อนๆมาเลย
อุ่นๆเลย
โอ้อุ่นเลย ฟินเลยฟินเลย
ขาดอะไรบ้างเนี่ยพี่น้ำซุปหรือเปล่า
น้ำซุปมีแล้วครับ
มีร้านทำไหมครับ
ดูเสียงเนี่ยฟังเสียง มองเห็นแต่แสงจันทร์ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงเช้าครับ อุณหภูมิ สิบสอง องศา ที่ปอกุโจ แม่แจ่มนะครับ ครับ ทะเลหมอก สามร้อยหกสิบ องศาของจริงครับ แต่มันยังมืดอยู่ ยังมองไม่ค่อยชัด เดี๋ยวต้องรอพระอาทิตย์ขึ้นกว่านี้นิดนึง น่าจะหกโมงกว่าๆ อาลอง เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี
หน้า หน้าฝนรอบหนึ่งหน้าหนาวรอบหนึ่ง
อ๋อโอเคหน้าฝนเดือนอะไรครับ
คิดว่าจะได้เจอกันนะ หน้าฝนก็คือเที่ยวแบบมันเขียวไงมันทำให้มันดูสวย
อ๋อ สิงหาอะไรประมาณนั้น
ตุลา
ตุลานี่มันเริ่ม
อ๋อ เข้าหน้า
เริ่มมันเริ่มแบบเริ่มเหลือๆละมันต้องเอาช่วงที่ประมาณแห้งๆไอ้ ข้าวโพดแบบแห้งๆเขียวแบบเนี้ย
อ๋อ
กันยา สิงหากันยา สองเดือนเนี้ยกรกฎาสิงหากันยา
กันยา
ปีหน้าดีนั่นแหละคือสวยมาก
ครับ
โอเคครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับไปทำปลอดภัยนะครับ
ครับ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกับเราใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ